ก็ขอสวัสดีนะคะนักเรียนนะคะที่จะเตรียมตัวสอบ O-Net นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทำการเฉลยนะคะเป็นข้อสอบ O-Net วิทยาศาสตร์ชั้นม สาม นะคะก็คือเป็นข้อสอบเก่าของปี หกห้า นะคะเรามาดูนะคะข้อที่ สิบห้า ค่ะเขาบอกว่า นักเรียนคนหนึ่งสาธิตเรื่องแรงพยุงนะคะ สาธิตเรื่องแรงพยุงของของเหลวนะคะโดยการปล่อยวัตถุทรงกลมสามชิ้นนะคะที่ทำจากวัสดุแตกต่างกันลงในภาชนะที่บรรจุของเหลวชนิดหนึ่งนะคะวัตถุ A นะคะจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ห้าเซนติเมตรวัตถุ B มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ห้าเซนติเมตรและวัตถุ C นะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรพบว่าวัตถุ A นะคะมีบางส่วนที่จมอยู่ใต้ผิวของของเหลวนะคะวัตถุ B และ C นะคะจมมิดอยู่ที่ก้นภาชนะตามที่แสดงในภาพทีนี้นะคะในเรื่องของแรงพยุงนะคะเราเขาเขาก็จะมีปัจจัยนะคะอยู่สามอย่างก็คือเป็นปัจจัยที่มีผลต่อแรงพยุงนะคะข้อที่หนึ่งนะคะได้แก่ชนิด ของ วัตถุ ต่อมาข้อที่สองนะคะก็จะเป็น ขนาด ของ วัตถุ ข้อที่สามนะคะก็จะเป็น ชนิดของของเหลวนะคะ ชนิดของของเหลว อ่าทีนี้นะคะแรงพยุงก็คือจะมีทิศทางนะคะต้านกับ วัตถุเนาะก็คือจะมีทิศแบบเนี้ยอ่า ก็คือเป็นแรงพยุงหรือแรงลอยตัวนั่นแหละค่ะเขาก็จะชี้ขึ้นอย่างนี้นะคะ ทีนี้อ่าในส่วนของวัตถุ A นะคะเขาก็จะมีแค่บางส่วนเนาะ ที่จมลงมานะคะก็คือแรงพยุงอะค่ะก็จะเป็นส่วนนี้ส่วนที่จมนะคะแสดงให้เห็นว่าวัตถุ A นะคะก็คือเป็นวัตถุที่มีความหนาแน่นนะคะน้อยกว่า น้อยกว่าของเหลวนะคะน้อยกว่าของเหลวส่วนวัตถุ B และวัตถุ C นะคะเป็นวัตถุที่มีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวของเหลวก็เลยทำให้จมลงสู่ก้นภาชนะนะคะทีนี้อ่ะเราก็รู้แล้วนะคะว่า วัตถุ A นี่มันมีแรงพยุงน้อยกว่าแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูช้อยกันค่ะอ่า เราดูอันสุดท้ายเนาะมันน่าจะเป็นสามกับสี่แน่นอนอ่ะเราก็ตัดสองข้อนี้ทิ้งไปก่อนนะคะอ่าต่อมามาดู B กับ C นะคะเราจะใช้อะไรในการตัดสิน อ่าในเมื่อมันเป็นของเหลวชนิดเดียวกันใช่ไหมคะเราก็มาดูที่ขนาดของวัตถุเป็นไงอันนี้มันห้าเซนอันนี้มันเจ็ดเซนนะคะอ่าแสดงว่าวัตถุ C ก็จะมีขนาดของแรงพยุงที่มากกว่าวัตถุ B นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อที่สี่ค่ะอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ